ดเงินเปิดเงินเปิดทองเปิดทองเปิดทอง โชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพร บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดความหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเสนียดจะไล พุทธังกันนะธัมมังกันนะสังฆังกันนะ พระพุทธเจ้าอยู่หัว นะโม พุทธายะ ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรสาธุสาธุสาธุไม่